ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับมาพูดเรื่องนะครับเรื่องของ Kingdom Pass เนี่ยประจำซีซั่นเพียววานิลาสามเนี่ยซื้อแล้วมันคุ้มไหมนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าซื้อมาแล้วมันได้อะไรบ้างนะคือมันก็สามารถกดอ่านได้อยู่แล้วแหละนะครับ Kingdom Pass นะครับจุดด้านด้านขวาบนนะครับของเกมนะกดเข้ามาสิทธิพิเศษที่เขาอธิบายไว้เนี่ยก็จะมีเพิ่มจำนวนการเข้า dungeon ประกาศจับนะครับคืออันไหนเนาะก็คือตรงนี้นะครับ dungeon ประกาศจับนะครับ อันนี้ผมเคลียร์หมดแล้วเพิ่มจาก สาม รอบเป็น ห้า รอบนะครับ อันนี้ถามว่ามันคุ้มไหมผมว่าอันนี้มันมันยังเฉยๆนะ อาจจะอาจจะอันนี้แล้วแต่คนละกันว่าซื้อมาคุ้มไม่คุ้มยังไงแต่ผมว่าเออคือมีก็ดีไม่มีก็ได้ครับในส่วนของอันเนี้ยเพราะว่าผงของ dungeon พวกเนี้ย มันมีขายอยู่แล้วไงเนาะมันสามารถซื้อขายได้ที่ร้านค้าริมทะเลตรงเนี้ยครับ นะร้านค้าริมทะเลตรงนี้มันสามารถซื้อขายได้นะ ทีนี้อันต่อไปนะครับเรื่องของ มันให้อะไรบ้างวะ อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลบเวลาการต่อสู้ไว้ก่อนนะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นแบบโกนะครับก็คือนี่ โปรไฟล์นี้มีขอบทองนะครับที่ผมสังเกตมาเนาะ แล้วก็ landmark นะครับอันใหม่ landmark อันใหม่คือตัวนี้นะครับ กดผิดครับขออภัย landmark เนี่ยครับมันจะผลิตนะครับอุปกรณ์ลดระยะเวลานะครับที่เราใช้เนี่ยสิบนาทีนะครับอันนี้คือมันผมมองว่ามันเออมันดูแปลกกว่าอันซีซั่นเก่าๆนะเพราะซีซั่นเก่าๆเท่าที่ผมเติมซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ครับเป็นน้ำพุกับเป็นบ้านครับที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี ของคุกกี้แทนนะครับแต่อันนี้มันได้ลดระยะเวลาเออผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจกว่าซีซั่นเก่าเนาะมันดูมีแรงจูงใจในการซื้อมากกว่านะครับ โอเคทีนี้เรามาดูของใน Kingdom Pass เนี่ยคือถ้าจะซื้อ Kingdom Pass แล้วมามองไอ้เศษข้างล่างที่มันแจกเนี่ยเช่นอันเนี้ยมันจะแจกเศษคุกกี้ครับอันนี้มันจะแจกของชะเอมใช่ไหมซึ่งเท่าที่นับดูเนี่ยเศษชะเอมดูผ่านๆตานะครับแจกไม่ถึงสิบอันหรอกครับไม่พออันเชิญหรอกนะแล้วก็พวกผงพวกอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันเหมือนแจกพอเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆ คือถ้าถามว่าซื้อมาแล้วเอาแถบข้างล่างเนี่ยคุ้มไหมผมก็มองว่า ถ้าหวังแถบข้างล่างนะน่าไปเติมแพ็คอื่นน่าจะผมรู้สึกว่าน่าจะได้เยอะกว่านะเติมเป็นเพชรไปเลยนะครับทีนี้สิ่งที่ผมรู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ครับลดระยะเวลานะครับการ reset คู่ต่อสู้ใน arena เนี่ยจากครึ่งชั่วโมงเหลือเพียงสิบนาทีมันดียังไงครับคือคุณลองมาดูใน arena ดีๆนะ ตั๋วเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้เข้าเล่นบ่อยหรือเปล่าแต่ว่า ตั๋ว arena เนี่ย มันให้มาเยอะมากแล้วถ้าคุณ refresh ไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งคุณขึ้นมา rank สูงๆเนี่ยคุณ refresh ไปเรื่อยๆคุณก็เจอคู่ต่อสู้ที่คุณสามารถมั่นใจว่าเอ้ยสู้ไปแล้วได้แต้มชนะอ่ะทีนี้มันสิบนาทีอ่ะสิบนาทีคือมันไวกว่าสามสิบนาทีเยอะนะต่อการเจอห้าคู่ต่อสู้ทีนี้คุณ refresh แล้วคุณก็ไล่ตีไป ทีนี้พอคุณตีปุ๊บ อ่ะมันก็น่าจะเหลืออะไรแปด เจ็ด แปดที่คุณก็ไปทำอะไรอย่างอื่นกิจกรรมอื่นในอาณาจักรคุณก่อนคุณก็กลับมาใหม่สิบนาทีสิบนาทีเนี่ยซึ่งคุณอย่าลืมนะว่ารางวัลที่ได้จาก arena ครับยิ่งไต่ไปได้สูงเนี่ยมันได้ ของพวกเพชรแล้วก็พวกเหรียญ arena เยอะนะซึ่งผมมองว่ามันมันค่อนข้างที่จะคุ้มทีเดียวนะสำหรับอ่าการซื้อ Battle Pass มาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเมื่อที่มา refresh ให้เจอคู่ต่อสู้ใน arena ที่เราทำให้เราไต่ rank ขึ้นไปสูงๆนะครับ คือประมาณนี้นะครับคือจุดคุ้มอะผมว่านี้แต่ว่า ทีนี้มันมันราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะอันนี้ถ้าใครเอาไปเทียบกับแพ็คอื่นอันนี้ก็อันนี้ก็แล้วแล้วแต่คนแล้วกันแต่ผมมองว่าคือถ้ามีเงินแล้วอยากจะมาเติมจริงเป็นเงินที่เอาไว้เติมส่วนของอันนี้จริงๆนะผมมองว่ามันก็ยังคุ้มนะครับคือตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยผมคือผมเข้าใจว่าไปเล่น pass เกมเนี้ยมันจะเหมือนเกมอื่นๆที่ว่าถ้าเติมปุ๊บไอไอเทมแถวล่างอ่ะมันจะดูดีกว่าไอแถวข้างบนเยอะซึ่งผมมาดูแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันแบบโอ้หวือหวาและขนาดนั้นนะแต่สิ่งที่ดีจริงๆคือตรงนี้จริงๆนะครับตัวของ Kingdom Arena เพราะว่ารางวัลลีกที่ได้มาเนี่ย ยิ่งขึ้นไปแรงลึกๆเนี่ยสูงๆเนี่ยมันได้เยอะจริงๆครับเรื่องของเพชรนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้นะครับในการ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะกับการซื้อ Kingdom Pass นะครับผมนะคือผมมองว่าคุ้มนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนอีกทีเนาะหรือใครมีความคิดเห็นอื่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเพื่อที่ตัวผมเองนะแล้วก็คนที่มาเข้ามาดูคลิปเนี่ยเอออาจจะได้มีประเด็นถกเถียงหรือว่าสอบถามกันไปเนาะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ